กลับมาชมข่าวค่ำกันต่อครับกระทรวงสาธารณสุขเร่งติดตั้งเครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติหรือว่า AED ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะครับตั้งเป้าภายใน 3 ปีนั้นติดตั้งได้ 3,000 แห่งทั่วประเทศครับ นายแพทย์สมศักดิ์ชุนหรัตน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดกิจกรรมรณรงค์เตรียมความพร้อมการฟื้นคืนชีพด้วยเครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติหรือว่า AED ในสถานที่ที่มีความเสี่ยงที่น่าจะเกิดภาวะฉุกเฉินจากปัญหาการหมดสติจากหัวใจหยุดเต้นถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินที่เกิดขึ้นได้ทั้งที่บ้านและที่สาธารณะและยังเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับ 3 ของคนไทยรองจากโรคมะเร็งและอุบัติเหตุโดยกว่าครึ่งหนึ่งนั้นเสียชีวิตก่อนถึงโรงพยาบาลและมาเกิดในผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูงทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขตั้งเป้าในการรณรงค์ติดตั้งเครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยระบบไฟฟ้าแบบอัตโนมัติให้ได้ 3,000 แห่งภายใน 3 ปีทั้งในเขตเมืองและชนบทและได้มอบหมายให้กับสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติฝึกอบรมการปฐมพยาบาลหวังที่จะเพิ่มผู้มีโอกาสรอดชีวิตจากผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้45%